เก็บผลไม้นะ นี่ มันเยอะมากแต่เราจะเอาแบบไหนได้ อึบ นี่ มาดู เขาจะเก็บกันแบบนี้นะคะ นี่คือดึงย้อนกลับมาอย่างนี้ ดึงย้อนอย่างนี้นี่เป็นพวงเลย อ่ะอ่ะถ่ายรูปให้หน่อยเป็นพวงเลยค่ะนี่ นี่ค่ะชนิดนี้เขาจะเอาเข้าโรงงานแบบหวานกรอบมากเลย เนี่ยเนี่ย นั่น ระวัง มันลื่นเพราะมันชันเนี่ยพวกนี้หวานกรอบมากเขาจะเอาเข้าโรงงาน แพงนี่ เอาแล้วค่ะบานในงานนี่
โอ้ย
ต้องระวังเอาวางไว้นั่นแหละเดี๋ยวพี่จะไปทางนี้ไปทางที่มันไม่ชัน
เก็บตรงนั้น เกี่ยว เกี่ยวคุณไหลนะ
เนี่ยดกมาก
ไปเดินไปเก็บไป
เอาวางไว้นั่นแหละเดี๋ยวพี่นี่เอง
บอกอยู่ดีๆหัว
โอ้นี่ก็สุกแล้วนี่นี่ เห็นไหมดูสิ
เก็บอีกเนี่ย
แต่อันนี้มันสะท้อนแสงนะคะจะมองไม่ค่อยเห็น มันดกมาก
โอ้โหยืนเก็บตั้งนาน
เห็นไหมอ่ะ เอาทีนี้ได้มาเก็บรอบสอง เจ๊ เจ๊ก็ถ่ายวิดีโอเจ้าใช่ไหมได้เก็บรอบสองกับพี่น้องสองตายสองยาย น่าสงสารมากเอา บางคนก็เยี่ยวเยี่ยวแตกแล้วโอ้ยน้องนี่ล่ะ
อร่อยอร่อย อร่อยอร่อยว่ะ
เอาแล้วทีนี้
ไปดูพี่เดินชี้
เอาหันหน้าไปหาพวกที่ลื่นล้มอีก
ตรงนั้นไม่กินแล้วนะ
เด้อค่ะ
ไม่ใช่ว่าแต่เดี๋ยวถ้าเขาดกนะโอ้โหไม่เก็บหมดหรอกพี่
เขาเก็บครั้งที่สองค่ะสองสองคนนั้นเขาขยันมากเขาเก็บจากต้นไม่เสร็จเขาก็มาเก็บตามพื้นอีกนะคะ เพราะว่า โอ้ยตาย
โอ้ตายแล้วตายแล้ว
เริ่มยกกล้องมาตั้ง
เขาบอกให้เดินดีๆ ย่อยย่อย
คอยก็บ่ไปดอกเงียดหลาย
ย่อยอะไรเนี่ย ย่อยเนี่ย ย่อยไม่นี่เลย จะบ้าตายกู เพื่อความแค้นเด็กย่อยไง ไม่ต้องเก็บ กูสาเก็บ ตั้งหลายชั่วโมง ย่อยอ่ะ
อืมเจ็บ
พอกันวะ
อืม อย่างแซ่บเลยฮะ
เดี๋ยวพวกไปเลย ย่อยนี่นะ
อ้วนไม่กินมันจะเสียใจต้นพวกนี้ เอาแล้วค่ะ
ซ้ำนี่เดี๋ยวเข้าไปขายอยู่ที่ช็อป
เจ๊เก็บให้หมดนะเสียดายมาก
เก็บหมดทำไมเนี่ย
ใช้ใช้ละเสื้อค่อยอ่ะ
นี่อยู่เนี่ย
ใช่
ไปละ
อยู่ไปเลย
เอาลูกอย่างนี้ไปด้วยเราจะกิน
เขาลื่น นี่ครับพี่น้อง ดู
เต็มพื้นเลยหนู
เต็มเลย
อียังเต็มพื้น
กะทิเพิ่นลมแล้ว
มันหกนั่นแล้ว
ที่เพิ่นลื่นลม ดูนะ แบบว่า
โอ้ยของ Mukda มันจะลูกเนา
ก็ยังว่า จะเก็บแบบใดเฮาก็ได้ เฮาเก็บมาก็ว่ามันงามสุดแล้ว เอาน้องเอาเอา
นั่นนั่น
เอาเอาเอา ขาลงมาเนี่ย แหมนึกว่ามันจะยอ
นึกว่าจะยอพี่เดือน
ที่แท้มันด่านี่หว่า
นึกว่ามันจะยอพี่เดือนสวยขึ้นที่ว่ามันบอกลงออกอ้วนว่ะ
ดกมาก แต่มันยังไม่สุก นี่นี่หมายถึงว่าพวกนี้กำลัง กำลังสุกแล้วนะคะ เนี่ยพวกเนี้ย นี่พันธุ์นี้เขาจะเก็บเข้าโรงงานค่ะเพราะว่า หวานกรอบมาก เราก็เก็บใส่ปากก่อนก่อนที่จะเข้าโรงงาน อืมนี่ยังไม่สุก สีเหลือง พันน้ำผึ้ง นี่ถือว่ายังไม่สุกดีนะคะ แต่พวกนี้พอสุกแล้วจะแดงจะไม่ฉ่ำเหมือนเหมือนต้นพวกนี้ พวกนี้มันจะฉ่ำ ตรงนี้มองไม่ค่อยเห็นหรอกนะคะเพราะว่า สะท้อนแสง อืม เยอะมากจริงๆแล้ว ใช่หมด อ้าวยังมีถังอีกเลย เราต้องค่อยๆเดี๋ยวเราลื่นล้ม เขาจะนอนใต้ต้น เขาไปกันหมดแล้ว อืม โอ้ย เจ็บใส่ปากให้มันอิ่มกัน <laughs> อิ่มจนจุกแล้วแต่เราก็เห็นแล้วอดไม่ได้ที่จะหยิบ อ่ะ ดกมาก จริงๆแล้วนะครับดกเห็นดำๆเห็นไหม อุ๊บ หกอีกเว้ยจะได้ใช่ปะ เก็บก่อนจะได้ค่ะ เนี่ยเวลาคนเก็บของเขาเก็บไม่เป็นน่ะ ดึงดึงดึงเนี่ยกิ่งมาของเขามันจะหัก มันก็ไม่ดีสำหรับ ชาวสวนถ้าไม่ใช่คน รู้จักกันจริงๆเขาก็ไม่อยากให้เข้าไปเก็บเองนะคะเพราะว่าจะทำให้กิ่งไม้เขาหัก หรือเด็ดเอายอดเด็ดเอา กิ่งมันออกก็มันจะขึ้นยาก จับ จับ จับผลยาก ไปไหนกันหมดเนาะทีนี้ เงียบกริบเลย เขาอยู่ในโรงงานกันเหรอ อืมอยู่ในโน่น อืม ทางกับบ้าน อันนี้เป็นสวนหมดนะคะทั้งแถบเลย ไปถึงโน่น ยาวกับบ้านถ้าไปทางนี้ก็ จะเป็นแถบอีกข้ามไปฝั่งนี้ มีแต่สวนผลไม้
ยังไลฟ์ไม่เสร็จอีกเหรอ
อันนี้ที่ ที่ว่า
ยังไลฟ์ไม่เสร็จอีกเหรอ
อะไรเนี่ย
อันนี้ที่เขาเก็บ ผลไม้กัน
ไม่กินไม่หลับไม่นอน
นะมาชั่งที่ นี่เก็บของเป็นอุปกรณ์การทำเกษตร
มาบ่นว่าเก็บได้แต่ลูกเน่า
ใช่
คนร้ายนั่นแหละ
หนูไม่ได้บอกนะ
เนี่ยสีสีเนี่ยสีเนี่ย
พี่พี่ พี่ว่าพี่เก็บสวยที่สุดแล้ว พี่ว่าพี่สวยกว่าใครเพื่อนแล้วหารู้ไหม
กว่าจะน่าจะเสร็จ
ไอ้หนูหนูจะเอาหรือไม่เอาหนูก็จัด
ถ้าพี่พรจะเอาอีกเอานะ ได้นะ
ใส่ให้เต็ม
แล้วแต่นะลูกอยู่ในตะกร้านั้นถ้า
เอาเปล่าแล้วของตัวล่ะ
แล้วแต่จะเท่าไหร่
ถ้าเหลือนั่นก็ให้พวกป้าป้านะนะเขาจะซื้อ
ไม่ก็ตัวเองนั่นซะก่อนก็ได้
เออ
จะอะไรเราเราไม่ได้เยอะอยู่แล้ว
แล้วเหลือก็ค่อย
เอาไปให้ฟังก่อน
เราไม่กินเยอะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้า
อ่ะไม่ถ้าป้าจะเอา
อันนี้อะไรเลือกทิ้งใช่ไหม
เต็มรังก็ได้
นั่นไงตะกร้าไงตัวเอง
หยิบเอาของ
แสดงว่าพี่เก็บใช่ไหมเนี่ย
เออนั่นน่ะ
<laughs> อันนี้พี่เก็บใช่ไหม
อันนี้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 ของ
อันนี้แหละที่หนูเก็บหนูได้แต่เน่า
อ๋อ
แต่ลูกนี้อร่อยมากเลยชิมดูคนละอย่าง
ให้เขาเลือก
ไม่
เลยไปแอบขโมยเอาของเจ้าหนุ่ม
ไม่ ไม่
ไม่
ถ้าเกิดป้าจะเอาเต็ม
พี่ Mukda เก็บแต่ลูกเน่ามาเหรอ
นู่นเจ้านู้นเต็มเอานู้นเต็ม
ใช่
อ้าว
พี่คิดว่าสวยสุดแล้ว <laughs> พี่พอเอาลงมาเอ้าพอเอาลงลงใส่มันไม่ได้เป็นอย่างนี้มันจะเป็นเหี่ยวเหี่ยวเหมือนพี่เลยอะ
เอาโลนะตัวโลใช่ไหม
สวย อุ้ยสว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 ย
เจ็บมาก
อ่ะ
สวยสวยเดี๋ยวเดี๋ยวเราเทเทนี่ก่อนเทนี่ก่อน
อันนี้ที่ น้องเขากำลัง
นี่เอา
อันนี้เขียน
อืม
ชื่อเขียนชื่อมัน
ของนพร
เราจะใส่ให้
เออ
อาจจะใส่เอาอีกแล้วครับ
เขาบอกว่าเขาจะแบ่งให้จะให้เต็มไง
อันนี้คือไม่ใช่ศาลเจ้านะคะ อันนี้คือที่ขายขายผลไม้เขานะคะ เนี่ยมีวิฟ วิฟได้ด้วย นี่คือเขาขายราคา และนี่คือไอเป็นแก้วกับแก้วกาแฟเขาทำเองเขาวาดรูป อันนี้เขามาขายนะคะ เนี่ยเนี่ยเห็นไหม อันละสองร้อยคนเนอะใช่นะ เนี่ย ไม่ได้ถูกถูก ที่แรกเราคิดว่าเป็นศาล เป็นศาลตายาย <laughs> ไม่ใช่เขาที่ขายเขาขาย เขาขายของขายผลไม้ โอ้โหแดดแดดร้อนมาก
หกโมงแล้วกว่าจะเข้าบ้านทีนี้เอ้ยมืด
ไม่มืดหรอกเจ๊มันสว่างอยู่แต่มันจะดึก
มันจะดึกเนี่ย
อืม
อย่าเพิ่งไปจะไปไหนอะพี่กาพี่ตุ๋ยเขายังไม่เสร็จหรอก
พี่พี่ตุ๋ยไปนั่งเป็นปู่ย่าตายายให้หน่อยไปจะไหว้
โอ้โหพอเถอะเดี๋ยวขี้กากขึ้น
<laughs> เดี๋ยวขี้กาขึ้น
โอ้กินโมลั่นไม่เข้าไปท้องแบบปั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 บ
ดู ใช่เพราะว่า
ต้องเข้าห้องน้ำขี้ไหลเลย
ไอ้นั่น แล้ว เนี่ย
กินจนฉี่ไหลเลย
ดกมากไอ้แอปเปิลเขา ไม่ใช่เห็นแล้วกินเอากินเอาจน จนไอ้นั่นน่ะหายใจไม่ไม่ไม่นั่นเลยนะกินเยอะเกินเหตุ อีบอลน่ะกระเทยเห็นกินดูดิดกไหมดกมากนู่นอันนี้คือเขาบอกแอปเปิลนี้เป็นแอปเปิลที่เขาไว้โชว์ ปลูกโชว์ทำสวนมันจะออกแดงลูกใหญ่สวยงามมาก
นี่ไงเขามีเบอร์วิฟอยู่นี่
มี มีเบอร์วิบด้วย ไม่ต้องจ่ายเงินสด นี่ค่ะ ฮะ มี
นี่แหละ
อันนี้แอปเปิลจบลงที่แอปเปิลนะ